สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่อยากได้รถเก๋งราคาเบาผ่อนสบายๆนะ ใช้งานดีถึกทนนะครับ ซ่อมง่ายอะไหล่ถูก ก็แนะนำ Toyota Vios นะฮะ คันนี้ก็สวยหล่อ ต้องบอกว่าหล่อเลยแหละ เพราะว่าสีดำดูเป็นหนุ่มอ่ะ หนุ่มหล่อนะครับ ลงล้อสวยๆสเกิร์ตรอบคัน แจ่มมากนะครับ คันนี้ก็เป็น Toyota Vios 1.5e สีดำปี 2010 เป็นรถประวัติดีนะครับ ไม่เคยชนน็อตไม่ขยับ พร้อมยางใหม่นะฮะนี่ลายนี้ก็ยอดนิยมเหมือนกัน ให้ดูไฟหน้าฮะ ขาวใสใสจั๊วนะครับ โลโก้ Toyota สวยๆเลย พร้อมกระจังหน้านะครับ ดำเงาตัดกับโครเมียม สวยๆแบบนี้เลย นี่ 6435 ยอดฮิตยอดนิยมเลยนะครับ คนใช้เยอะ ลงตัวเข้ากันกับตัวรถนะครับ สีดำ ล้อก็ สีตัดกันกับสีดำทำให้หล่อมากนะครับ ดูดีมากๆ ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างด้วยนะครับ กระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้าด้วยนะฮะ เบาะหนังดำแดงนะครับ เดินด้ายสีแดงด้วยนะครับ นี่สวยๆเลย นี่ นะฮะ สีแดงก็แดงประมาณนี้นะ มันเป็นที่แสงนะครับ นี่ จะเห็นได้อยู่ว่าแดงแบบนี้นะ ฮะ ฝั่งโน้นจะออกส้มๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นที่แสง มาดูของจริงได้เลยครับ เบาะสวย คันนี้ได้เบาะหนังด้วย ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันอย่างแจ่มนะฮะ นี่สะอาดสะอ้านครับ เดี๋ยวล้างพ่นเคลือบให้อีกทีผ้ายางอยู่ครบ นี่ให้ดูด้านข้างนะครับ ดูดีมาก นี่ เนี่ยครับ สีดำสวยๆเลยนะครับ ลงตัวมากๆกับตัวล้อนะ พร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน แผงประตูก็ดูดีมากครับ กระจกทำงานได้สมบูรณ์ เบาะหนังสีดำนะครับ ตัดขอบสีแดง นี่สวยไหม ทำให้ดูสว่างนะครับ ไม่มืดจนเกินไปนะฮะ เบาะก็อย่างสวยเลยนะครับ สภาพดีมากนะฮะ นี่ จับโฟกัสให้นิดนึงนะครับ นี่ ผ้ายางอยู่ครบเลย ล้อดูดีมากครับ ไม่มีรอยอะไรเลยนะฮะนี่ ตัวล้อสวยงามนะครับ ยางใหม่ทั้งหมดเลย 4 เส้นนะครับ ไฟท้ายก็สวยงามนะครับไม่มีริ้วรอยอะไรเลย สภาพดี ไฟสวย ดูดีอะนะฮะ ดูแล้วลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆนะ สนใจยังไงพร้อมออกรถนะปรึกษาแฟนและครอบครัวให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมยังไงก็โทรได้เลยนะ สภาพดีมากนะครับดูดีมากนะตัวล้อสวยงาม สวยทุกล้อเลย แผงประตู สวยงาม กระจกทำงานได้ดีครับสมบูรณ์แอร์เย็นนะครับแอร์ถึง ด้านหลังเบาะก็สวยงามนะ นี่ ผ้ายางอยู่ครบเลยนะครับ เบาะหนังดำแดงสวยๆนะฮะ นี่ตัดขอบสีแดงอย่างสวยแดงแบบนี้นะครับ ตรงนี้เห็นได้ชัดเลยว่าแดงแบบนี้นะฮะแดงสวยๆอะนะครับนี่ สวยมากนะครับเดินด้ายสีแดงด้วย นี่ มาดูของจริงเถอะครับชอบแน่นอนนะครับเสาร์อาทิตย์นี้พี่ๆคนไหนจะเข้ามาดูรถนะครับรบกวนโทรนัดนะครับ confirm นะฮะอีกทีนึงนะฮะ เช็ครถนะครับเช็คร้านนิดนึงนะฮะก่อนเดินทางนะ นี่รับเทิร์นรถคันเก่าด้วยนะครับ นี่วีออสคันนี้ก็สวยดีครับ ได้เบาะหนังนะฮะสวยๆเลยแบบนี้เลย นะได้สเกิร์ตชุดแต่งรอบคันนะครับ พร้อมล้อแม็กนะครับขอบ15อย่างสวย ไปดูห้องเครื่องกัน ฝาท้าย ตัวน็อตก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้น็อตไม่ขยับนะฮะ ตัวน็อตก็สวยๆแบบนี้นะครับนี่น็อตไม่ขยับ แต่มือผมสั่นพี่เอ้ย <laughs> นี่โลโก้ปั๊มโตโยต้านะครับ สัมภาระด้านท้ายก็ประมาณนี้นะครับ วีออสก็ใช้ได้นะขนของได้เยอะอยู่นะครับนี่ โอเคไฟส่องสว่างติดนะครับนี่ ยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบหลุมยางอะไหล่ก็สวยงามนะ แผ่นโฟมนะครับไม่แตกไม่หักนะฮะอยู่ในสภาพที่ดี อุปกรณ์อยู่ครบเลยนะครับแม่แรงอยู่ใต้เบาะคนนั่งหน้านะ นี่ ฝากระโปรงนะครับมีปั๊มโลโก้โตโยต้านะครับนี่มก ตัวน็อตสวยงามนะครับนี่ เห็นไหมเอ่ย ไม่รู้ว่ามันชัดหรือเปล่านะครับนี่ ถ้ามันไม่ชัดหรือไม่เห็นยังไงต้องขออภัยด้วยครับแสงมันน้อยมากนะครับ แต่ว่ามาดูของจริงได้เลยครับผม มาดูของจริงได้เลย ทีแรกว่าจะขยับออกไปถ่ายข้างนอกให้นะครับ ไปจอดกลางแดดนะ จะได้ถ่ายให้เห็นกันชัดๆนะครับ แต่เผอิญมีรถเข้ามาใหม่นะครับ อีก 2-3 คันนะครับ เลยขยับไม่ได้พี่เอ้ย ต้องขออภัยจริงๆนะครับ อันนี้คงไม่เห็นเนาะมันมืดนะ แต่ว่ามาดูได้เลยครับ มาดูที่ร้านได้เลยนะฮะ นี่ รถประวัติดีนะครับ ไม่เคยชนนะน็อตไม่ขยับ นี่ สภาพดีนะครับ ดีมาก เจน 2ก็มีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยววันรับรถล้างพ่นเคลือบให้อย่างดีนะครับ แจ่มแน่นอน นี่แบตเตอรี่ก็ประมาณนี้ 3K แบตเตอรี่ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc VVTi นะครับ คันนี้ก็เติมน้ำมัน 9195 E20 ได้หมดนะครับ สภาพสมบูรณ์นะฮะ ชัดบ้างเบลอบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ แสงมันน้อยนิดนึง กะว่าจะมาถ่ายให้ชัดๆเลยสำหรับวันนี้นะ <laughs> เหมือนเดิม นะ แต่ว่าดีขึ้นมาหน่อยนะครับ เน้นให้เยอะๆเลยนะครับ เน้นให้ชัดๆเลย มันเป็นกล้องมือถือเนาะพี่เนาะ มันก็นิดนึง นะครับ ต้องคอยจับโฟกัส คอยแตะโฟกัสให้นะครับ อย่างนี้ฮะ ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ก็พยายามจับให้ ชัดที่สุดแล้วกันนะ สภาพดูดีครับ สภาพคือสมบูรณ์มาก สำหรับห้องเครื่อง Vios นะครับ ให้ดูคร่าวๆเนาะพี่เนาะ เพลินแสงมัน drop ลงด้วย แล้วก็มีฝุ่น PM นะครับ ทีแรกก็กะว่าจะมาถ่ายให้เต็มที่เลยวันนี้ นะครับ แต่ขยับรถไม่ได้นะ จบเลย นี่ อันว่าได้ดูคร่าวๆนะครับ แนะนำนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่ผ่านไปผ่านมาก็ลองเข้ามาชมรถที่ร้านได้ เลขไมล์อยู่ 150,000 นะฮะ 150,497 กิโลนะครับ รับเครื่องยนต์นิ่งๆเลย ตัวแรงครับผม บอกเลยเหยียบปุ๊บมาปั๊บนะ รุ่นนี้ นี่ฮะ ใช้งานดีถึกทนนะครับ ขับง่าย นี่ โลโก้ก็สวยงามนะครับ ไม่ถลอกอะไรเลย อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ นี่ สวยๆเลย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ นี่ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างด้วย นี่ กระจกข้าง ออโต้นะฮะ สมบูรณ์นี่ สมบูรณ์ แผงประตู นี่เดี๋ยวกดให้ดู นี่ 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 สมบูรณ์มากนะครับ เครื่องเสียงเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เล่นง่าย ใช้งานดี
คมนี้ค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะมีเพลงโปรดที่วันจะเปิดให้ฟังนะคะมีทั้งผลงานจาก
นี่ FM 1 FM 2 AM ได้หมดนะครับ
เป็นจังไดห่วงใยเหลื
ใช้ได้ไหม
อเกิน
ใช้ได้ไหม
ใช้บัตรเติมเงิน ให้กลายเป็นบัตรเติมใจ โทรศัพท์มาซับเหงื่อ
<laughs>
I've had the rest of you, now I want the best.
โอ้ใช้ได้ใช้ได้ ฟังนานไม่ได้ฮะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
กับบัดดี้เบอร์รี่
นะครับ
เพื่อเธอคงจะเห็นใจ ทำให้เธอมี
ระบบแอร์เป็นแบบมือหมุนนะ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ คันนี้ confirm เลยนะฮะ แล้วดูปุ่มพี่ ไม่ถลอกเลยนะครับ ผมเห็น Vios นะครับ ที่รีวิวมาเนี่ย ตรงเนี้ยถลอกถลอกหมดเลย แต่คันนี้คือสวยมาก สภาพดีมากนะครับ ไม่มีรอยถลอกตรงนี้เลยนะครับ นะฮะ เป็นแบบมือหมุนง่ายๆครับ นี่ ปรับเองได้เลยนะครับ ง่ายๆ แอร์เย็น confirm นะครับ นี่ เกียร์ก็ขับง่ายครับ ใช้งานดี มี shift lock ด้วยนะครับ นี่สวยไหม หัวเกียร์ก็ไม่ถลอกอะไรเลยนะครับ อยู่ในสภาพที่ดีมากนะครับ ฐานเกียร์ก็สวยๆนะฮะ นี่ สวยมาก เบรกมือ power outlet นะครับ ที่พักแขน เป็นช่องใส่ของนะครับด้วยนี่ ประมาณนี้สะอาดสะอ้านครับดูดี เบาะสวยมากนะครับ confirm เลยนะ เบาะหนังสีดำตัดขอบสีแดงแล้วก็เดินด้ายแดงด้วยนี่ สีแดงแบบนี้เลยแดงสวยๆนะครับ คันนี้ต้องมาดูของจริงที่ร้านได้เลยนะครับ สวยมากเนี่ยฮะสภาพแจ่มนะครับ confirm ไฟเพดานติดนะครับ ตรงกลางเนาะด้านหน้าก็ติดนะครับ คันนี้เป็น Toyota Vios 1.5e ปี 2010 ราคาอยู่ที่ 239,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ตกค่างวดอยู่ 5,204 บาท 5,204 บาท ซื้อเงินสดจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะครับ ซื้อเงินสดก็รับรถพร้อมเล่มได้เลย อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมา ติดธุระติดเรื่องงานอะไรก็ตามนะครับ แจ้งได้นะครับ แจ้งได้เลย เดี๋ยวผมให้พี่แอนจัดให้เนาะ พร้อมออกรถก็โทรได้เลยนะครับ 0852491987 0852491987 นะครับ รับเทิร์นรถคันเก่าด้วย เสาร์อาทิตย์นี้ร้านเปิดนะครับ ก่อนมานะครับ รบกวนโทรเช็ครถเช็คร้านนิดนึงนะครับ